สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Build Channel วันนี้เราก็อยู่ในเกม โปเกม่อน Leaf Green part ที่ 2 แล้วนะครับ ผมก็ไปเวลเจ้าตัวนี้มานะครับ เป็นเลเวล 10 นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำภารกิจกันต่อนะครับ เราก็อยู่กันในเมืองที่ 2 นะครับ ภารกิจที่เราต้องทำต่อไปก็คือ เราต้องเข้าไปในมาร์ทนะครับ เข้าไปในร้านขายของ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่สามารถซื้ออะไรได้นะครับ เข้ามาแล้วเราก็จะคุยกับเจ้าของร้านนะครับ เขาก็จะให้เราเอาของไปส่งให้กับด็อกเตอร์นะครับ เราก็ต้องเดินกลับไปเมืองหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่อยากเจอมอนเนี่ยเราสามารถเดินมาทางลัดได้นะครับ แล้วเราก็กลับมาที่เมืองหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าไปหาด็อกเตอร์ที่ศูนย์วิจัยครับ เข้าไปคุยกับด็อกเตอร์ครับ ด็อกเตอร์ก็จะให้กับโปเกเด็กกับเรานะครับ เราได้โปเกเด็กมาแล้ว ไหนดูหน่อยนี่ครับ ได้โปเกเด็กมาแล้ว ก็ให้เรากลับไปเมือง2นะครับ เจ้าหนูเวล4ใช้ท่าพุ่งชน โอ้โห critical ทีเดียว ตอนนี้ status เราโหดแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห level up แล้ว เลเวล11แล้วครับตอนนี้ เจออีกแล้ว นกปะโปะเวล3โอเคได้ ใช้ skill ใหม่ครับ Bubble พ่นฟองน้ำ Bubble ไปอีกทีนึง เรียบร้อย ใครอยากเก็บเวลก็มาแถวทุ่งหญ้านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันใกล้กับเมืองที่2 พอโปเกมอนของเราบาดเจ็บแล้วเนี่ย เราก็สามารถ เอาไปเข้า โปเกมอนเซ็นเตอร์ของเมืองที่2ได้เรื่อยๆนะครับ ใช้ skill Bubble โอ้โห critical ขนาดติดคีนะเนี่ย เรายังถึกมากอะ Bubble เราก็มาเมือง2กันแล้ว เอาโปเกมอนเราไปรักษาก่อน ต่อไปเราก็มาเดินสำรวจเมืองกันนะครับ ด้านบนนี้จะมีของให้เก็บนะครับ เราก็เก็บ ยาได้มาอันนึงนะครับ เราก็จะไปทางซ้ายก่อน เราก็จะเจอกับเพื่อนเรานะครับ ก็จะดวลโปเกมอนกับมัน โอ้โห มันมี2ตัวแล้ว เรามีตัวเดียวเอง ไม่เป็นไรครับ ตัวเดียวแต่ว่าเรา นี่ครับ เก่ง อ่ะ ไป บับเบิ้ล โอ้โห ทำไมโดนน้อยจัง บับเบิ้ล แล้วเราจะสู้กับตัวที่2มันไหวไหมเนี่ย บับเบิ้ล โอ้โห เหลืออีกหน่อยนึง โอ้ เลือดเหลือ15แล้วครับตอนนี้ บับเบิ้ล ชนะตัวแรกไปแล้ว ได้105 EXP นะครับ มันปล่อยตัวที่2มาแล้ว ใช้ skill อะไรดี อันนี้ดีไหม มันตีเราไม่ค่อยเข้าแล้วตอนนี้ บับเบิ้ลไป มีลุ้นครับ มีลุ้น โอ้ โดนอีกแล้ว เป็นไง เยอะไหม โอ้โห แค่เนี้ย สงสัยคงแพ้แล้วครับ <laughs> พุ่งชน โอ้ ชนแรงกว่าครับ เพราะว่าชนเป็นธาตุปกตินะครับ มันไม่แพ้ธาตุน้ำนะครับ ตัวนี้ เพราะมันเป็นธาตุพืช ก็เหมือนแบบต้นไม้โดนน้ำอะไรเงี้ย ก็เจริญเติบโต <laughs> พุ่งชนไป โอ้โห เหลือ5แล้วครับ ตอนนี้ เหลือ5แล้ว โอ้ย มิด พุ่งชนไป เอาละ คนละที ไง เป็นไง พุ่งชนไป โอ้ย นี่ครับ โอ้ ชนะได้ครับ เราสายแข็ง <laughs> โอ้โห เลือดเหลือ5 level up เลย เวล12 นี่ได้เงินด้วยนะครับ เวลาดวลกับคนแล้วเราจะได้เงินด้วย ทางนี้จะเป็นทางที่จะไปแข่งโปเกมอนลีกนะครับ นี่ครับ แต่ว่าตอนนี้เลยเรายังแข่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องเอาเข็มกลัดมาให้ครบ8อันก่อนนะครับ คือต้องไปสู้ยิมมาให้ได้เข็มกลัดครบ8อันก่อนถึงจะเข้าไปได้ ครับ ตอนนี้ก็ยังเข้าไม่ได้ครับ ก็ให้เรากลับไปที่เมืองก่อนนะครับ เราก็จะเข้ามาในมาร์ทนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะซื้อของได้แล้วนะครับ บาย ซื้อ แนะนำให้ซื้อโพชั่นครับ สามารถเพิ่มฟื้น HP ให้กับโปเกมอนได้นะครับ ก็ซื้อมา ตอนนี้เรามี 3,000 ใช่ไหม อุ้ย <laughs> แพงนะเนี่ย สัก 3 ขวดแล้วกัน ซื้อมา 3 นะ แล้วก็โปเกบอล อันนี้ราคาไม่แพงนะ ซื้อมา 5 ลูกเลย เหลือตังค์ไว้1,000 กว่าบาทนะโอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ